ครับพอหลักบุญน้ำเงินกระดูกเหล็กนะครับออัจฉริยะนะครับพูดว่า แก่นอุบลนะครับใน4ไฟหลังชนะเพชรมาลัยยก3ชนะกัปตันทีมแพ้แวววาวแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะกระดูกเหล็กออัจฉริยะน้ำเงินกระดูกเหล็กรายนี้ชนะสิงห์เพชรนะครับแล้วก็แพ้สิงห์เพชรแพ้แวววาวแล้วก็มาแพ้แก่นอุบลพอหลักบุญนะครับคู่นี้ต่อยกันในน้ำหนัก111 ปอนด์ของทูยูนะครับมวยมันวันศุกร์นะครับเสียโบ๊ทในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงชอบคู่ไหนแบบไหนอย่างไรนี่แจ้งมาเลย
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวกให้คะแนน3ท่านอารานุชกลางปรวัตรแขกสินธรและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
นี่ครับเปรียบเทียบสัดส่วนให้เห็นกันชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ ฝ่ายแดงแก่นอุบลพอหลักบุญครับ ทีมงานของเสี่ยวุฒิพอหลักบุญขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าแก่นอุบลครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับกระดูกเหล็กอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับเจ้าของค่ายเดชรัตน์ที่มีตำนานมาอย่างยาวนานเลยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับกระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ นี่ครับคู่นี้เคยเจอกันมา3ครั้งนะครับ2ครั้งแรกนี่ผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับแล้วก็ครั้งล่าสุดเป็นแก่นอุบลครับพลิกแซงยก4ครับพลิกแสบเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับว่าข้องใจครับข้องใจกระดูกเหล็ก บอกขอรีแมตช์ล้างตาหน่อยมาดูประวัติคร่าวๆของทั้งคู่นะครับแก่นอุบลพอหลักบุญฝ่ายแดงครับปัจจุบันก็25 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็เสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่าน พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านนายตำรวจรักมวยผู้ใหญ่ใจดีของวงการมวยเราครับผู้สนับสนุนเลยนะครับท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับ นักชกในดวงใจก็พี่ชายของเขาครับ ยอดมวย2แบบอีกคนหนึ่งครับจอมดีเดือดก็คือสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับคนนี้ก็จอมบู๊เลยแต่ว่าตอนนี้ไปเป็นครูมวยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับสำหรับสถานเมืองเล็กหรือว่าเจ้าปักนะครับยอดมวยในรุ่นเล็ก 78 ครั้งครับชนะ 53 แพ้ 23 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับกระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ นี่ครับนายสัญชัยพรหมนิมนะครับ23 ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชดีกรีนี่เขาเคยเป็นแชมป์ในรุ่น102 ปอนด์ครับของเวทีมวยวิกหมอชิด หัวหน้าคณะผู้จัดการเนี่ยครับพี่เปิ้ลนครนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นท่านนายตำรวจรักมวยที่ส่งเสริมสนับสนุนวงการมวยมาอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งท่านเลยครับ และปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับนักชกในดวงใจก็คือยอดมวยครับเจ้าคมปะตักอ.อัจฉริยะ90 ครั้งชนะ70แล้วก็แพ้20 ครั้งครับ
ครับก็อยากย้ำแฟนมวยนะครับศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยนะครับในวันพุธที่ 9 สิงหาคมนี้นะครับเรียกว่า 10 คู่เอกนะครับอัดแน่นทั้งรายการเลยนะครับเปิดหัวกันที่ด่วน 99 สจ.โต้งประจินเจอกับกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์นะครับแพรวพาวเจอเพชรบ้านไร่มังกรเหล็กขุนศึกน้อยสู้ศึกเพชรแสนแสบเพชรเมืองศรีกับจอมนะครับกำชัยกับเดโชปังตอขุนศึกเล็กดีเซลเล็กเพชรสมานชายล่าโฟกัสและคู่เอกนำรายการรังขาววอสังประภัยเจอขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัยค่าผ่านประตูนั้น400กับ 1,000 บาทครับ
โอ้โห นะวันที่แต่วันที่
วันพุธที่ 9 สิงหาคมนี้นะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับแฟนมวยคอยติดตามกันได้นะครับรับรองนี่โอ้โหเร้าใจทุกคู่แน่ครับ
อ้าว
ครับ
นี่แหละครับพลาดไม่ได้นะพลาดไม่ได้เพราะว่า จัดอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ละคู่คู่เอกทั้งนั้นนะ คู่เอกทั้งนั้นเลยรีบไปจับจองซะอ้าวหมดยกก่อน ยก 2
ครับขอบคุณด้วยกับเครื่องดื่ม M150 นะครับรถกระบะมิตซูบิชิไททันยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองพร้อมด้วยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
เดินขยับเข้าไปหาเลยนะครับกระดูกเหล็กโอ้โหมีศอกสลับด้วยนะครับมั่นใจนะครับว่าไฟที่แล้วนั้นยังคาใจอยู่3ยกนำไปก่อนแต่ว่าปลายๆนั้นมายุบพ่ายไฟนี้เดินขยับตั้งแต่ ยกแรกๆมาเลยนะครับซ้ายกับขวานะครับขวาของกระดูกเหล็กกับซ้ายของแก่นอุบลชิงกันออกนะครับตอนนี้ใครเร็วกว่าแม่นกว่าครับ
เอาลุ้นเลยนะครับแดงซ้ายแก่นอุบล น้ำเงินกระดูกเหล็กเอา มากระดูกเหล็กนี่วันนี้อาจารย์สุรัตน์มาลุ้นด้วยนะ นี่แหละครับประเภทอาจารย์สุรัตน์ลุ้นแล้วไม่ต้องห่วงมา แกทำแบบง่ายเลยอะไฟแดงนะครับแก่นอุบลเหมือนกับไอ้ตุ่นเป๋หนึ่งอุบลซิลเลอร์ชัยเลยอะเหลี่ยมอย่างนี้เหลี่ยมพระการว่างั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหมดเหลี่ยมนี่ก็ หมดเชิงเหมือนกันนะอ้าวมาดูนะครับไฟแดงแก่นอุบลน้ำเงินกระดูกเหล็ก อ้าวกระดูกเหล็กติดตลอด น้ำเงินนะกระดูกเหล็กไฟแดงแก่นอุบล นี่แหละครับเสียโบ๊ทออกคู่มวยให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดอ้าวฟันไป ติดไป อ้าว มา นี่ชูชีพจิริโภคานี่ในสายเพชรดีอยู่แล้วเดี๋ยวจะต้องไปจัดนี่ ชันเมืองด้วยนะอ้าวลุ้นเลยทีเดียว อุทัยด้วยครับนี่แหละครับโอ้โหกันล็อกแล้วตีได้ด้วยนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทออกคู่มวยจัดมวยนี่โห้ยแฟนชอบเลยดูดีดูดีเลยอ้าวซ้ายไปไม่ถึง
ครับนี่ ก็อย่างที่คุณอาสมิงขาวแจ้งครับหนุ่มโบ๊ทเวลาจัดมวยส่วนใหญ่ท่านที่หนักใจก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาษามวยบอกแบบท่านแฟนมวยท่านต่อแล้วครับท่านต่อส่วนใหญ่จะปวดหัวครับมาหนุ่มโบ๊ทจัดพลิกไปพลิกมาครับ นี่ครับมากระดูกเหล็กโอ้โหเขาบอกไฟที่แล้วนี่ โอ้ยโอ้โห นี่ครับพลาดนิดเดียวครับพี่อาลีดูครับ
โอ้โห จังหวะจะขยับเข้าไปนี่โดนบวกศอกนะครับโอ้ศอกขวาสั้นๆนะครับเข้าเต็มปลายคางนะครับต้องนับเลยครับดอกนี้
โอ้โห ดูดิ
ดูว่าจะเร่งเกมด้วยครับตอนนี้
ดูดิดูดิมาลูกนี้นะครับอะไรรู้ไหมลูกนี้ปักษาแหวกรังนะ
ครับ
คือ ขวางแล้วสับเลยไงปัดแล้วสับเลยอะ ลงเลยโอ้โหดูดิ แม่เอา ยั่วแล้วยั่วแล้วหมดยกหมดยกก่อน
ครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ก็ต้องขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับ
มาตามกันต่อในยกที่3นะครับในช่วงพักยกนี่ทีมงานเดชรัตน์นะครับของกระดูกเหล็กนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับยกที่2นี่พลาดท่าโดนนับไปก่อนยกนี้ก็ออกมาเดินทันทีนะครับดูว่าไม่ตกใจด้วยนะครับแก่นอุบลก็มีแข้งซ้ายมีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ
อ้าวชนอย่างเดียวเลยกระดูกเหล็กเพราะถูกนับไปแล้วนี่ แก่นอุบลก็ชกง่ายขึ้นว่างั้นเถอะแต่ว่าอะไรก็เกิดได้นะครับขอให้ติดตลอดเลยทีเดียวนี่แหละอ้าว ล็อกไว้เลย มวยไทยนี่พอโดนนับไปแล้วต้องเหนื่อยหน่อยผู้ที่ถูกนับนะครับอ้าวซ้ายไปของแก่นอุบลนะครับ กระดูกเหล็กในอาจารย์สุรัตน์ลุ้นที่มุมเลยอ่ะ อ้าวตีได้ตี ต้องหาเรื่องอย่างเดียวเลยนะครับกระดูกเหล็ก มาเล่นเชิงไม่ทันแล้วอ่ะเพราะถูกนับนะครับ แดงแก่นอุบลซ้ายอ้าวซ้ายอีกแล้ว อ้าวออกข้างนิดนึงกระดูกเหล็กติดไปต่อยลำตัวหน้าอย่าลอยนะซ้าย มาเอาขวาติด แก่นอุบลก็ชกง่ายขึ้นนะครับการไม่ตกอ้าวออกข้างมานิดนึงเลือกเลือกเลือกเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับตอนนี้กระดูกเหล็กเหมือนแกจะเสี่ยงดวงแล้วครับ โอ้โหดูครับเน้นกำปั้นแต่จังหวะพอจะทำเขาแล้วมันก็เปิดช่องให้โดนโต้เหมือนกันนะครับ คนเนี้ยครับไฟแดงพอนำไปแล้วเหมือนดูเกมง่ายเลยครับไม่กดดันแล้วครับก็ นี่ครับหักล้มลงไปครับเสียงเชียร์เริ่มมาแล้วครับ มาขอความต่อเนื่องอีกหน่อยนึงครับสำหรับกระดูกเหล็ก
ว่าพยายามจะเบียดเข้าไปจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับดูว่าแก่นอุบลเองก็ยังประมาทไม่ได้มีแข้งซ้ายนั้นคอยสกัดเอาไว้นะครับมาแล้วครับเสียงเชียร์พอเริ่มทำได้เสียงเชียร์ก็มาแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับไปเดินช้านี่แก่นอุบลเก๋าด้วยนะครับมีเคลียร์ขาหน้าแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดโต้คืนอยู่ตลอดครับ
แม่ ดูแล้วชกง่ายขึ้นแก่นอุบลเอาซ้ายอีกแล้วนะครับ กระดูกเหล็กต้องแลกแล้วอ่ะ อยู่นิ่งไม่ได้เลยเอาซ้ายสวยของแก่นอุบลนะครับ แม่พอได้นับไปแล้วเนี่ยอะไรๆทุกอย่างมันก็ดูจะโล่งไปหมดอ่ะแต่หมัดมวยนะครับในเรื่องของ muaythai เนี่ยนะ ได้นับยกหนึ่งยกต่อมาถูกนับก็ มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันเอาซ้ายอีกทีหนึ่งของแก่นอุบลนะครับ แม่กระดูกเหล็กนี่พอโดนนับไปแล้วนี่หมดยกที่
ครับมาแต่ว่าดันไปพลาดนะสิครับสำหรับกระดูกเหล็กครับ ทำให้สถานการณ์นี่ค่อนข้างยากแต่ว่าก็ยังพอมีโอกาสนะครับเพราะเวลาเหลืออีก2ยกนี่แหละครับ มานี่ครับชวนเล่นวงในครับมานวดเข้าไปนวดเข้าไปกระดูกเหล็กดูครับ อ้าวนี่แก่นอุบลมามวยบูมาตั้งรับนี่ก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่น่าโดนเททิ้งไปอีกครับกระดูกเหล็กโอ้โหอ่ะกรรมการธงชัยดึงขึ้นมาลุกขึ้นมาว่ากันต่อ
ว่าออกมาเดินเบียดจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับพยายามจะปล้ำใน ดูว่าแก่นอุบลไม่ตกใจวงในก็คอยตั้งแขนเอาไว้นะครับมีเคลียร์ขาหน้างัดความเก๋าออกมากระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าพอกันเลยนะครับคู่นี้เพียงแต่ว่าไปพลาดโดนนับก่อนนี่ทำให้เกมการชกนี่ก็จะเปลี่ยนไปแล้วครับ
แม่วันนี้ตองเขาเชียงใหม่ก็ดูอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะ แล้วก็ดูนี่นะครับ อ้าว หลายๆแบบเลยทีเดียว ชูชีพนะครับอ้าวตีโพคาดร.ช้างด้วยอ้าวแม่สายสมพรด้วย ที่ขาดไม่ได้ก็อุทัยทัพอาสาอะไรนี่ท่านนี้แหละเผลอๆก็มาถอดมงคลที่นี่ด้วยอ้าวลุ้นลุ้นเลยนี่นะครับที่นี่มีแต่เพื่อนพี่น้องพวกกันทั้งนั้นว่างั้นเถอะนะแล้วก็มีมวยก็ เสนอมาตลอดเลยทีเดียวแล้วก็ทีมจัดนี่ไม่ต้องห่วงดูดีดูดีตลอดเลยทีเดียว อ้าวมาดูคู่นี้นะครับพอถูกนับไปแล้วเนี่ยแม่มันก็ชกยากเหมือนกันนะเพราะแก่นอุบลแกซ้ายด้วยนะครับ ซ้ายแล้วฉลาดออกเป็นด้วย
นี่ครับมาน้องชายไฟแดงนะครับไฟแดงน้องชายเจ้าสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับยอดมวยเมืองดอกบัวอีกคนหนึ่งแหละครับซ้ายเหมือนกันเลยนะครับ สถานเมืองเล็กตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ สร้างชื่อเสียงบนผืนผ้าใบตอนนี้เป็นครูมวยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
พูดว่ายอดมวยสองแบบเลยนะท่านเมืองเล็กอ่ะ
ครับ โอ้โหเกือบนะครับเกือบจะไม่ได้แชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
แพ้คะแนนนักชกญี่ปุ่นแบบไม่เอกฉันท์ด้วยครับโอ้โหดูครับกรรมการยุติเลยครับว่าบอบช้ำมากครับกระดูกเหล็กนี่แหละครับอ่ะไม่เป็นไรครับไว้
อืม อืม
ไฟหน้าครับค่อยแก้ตัวแก้มือกันครับ วันนี้ผู้ชนะครับย้ำชัยไปนะครับแก่นอุบล ภ.หลักบุญ นี่ครับเราพักกันครู่เดียวครับ